สวัสดีครับ ผมจาก YouTube Channel NinINLOVE ฝากทุกคนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรายการคุยกับBOSSครับ วันนี้เรามาที่ร้าน ROONG JING JING THAI วันนี้เราไม่ได้มาร้านอาหารไทยครับ วันนี้เรามาร้านที่ร้านอาหารไทยส่วนใหญ่จะต้องมาที่ร้านนี้ครับ เพราะร้านนี้มีวัตถุดิบและเครื่องแกงที่ร้านไทยส่วนใหญ่ใช้กัน ไปครับ เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของร้านกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อลุงค่ะ
ชื่อลุง
ลุงจริงๆใช่
อ๋อ ก็คือชื่อเดียวกับชื่อร้านใช่ไหมครับ
ต้องค่ะ
ทำไมถึงตั้งชื่อว่า เจ๊รุ่งจริงๆอะครับ
ฮะอ่ะเพราะว่าชื่อลุงไง
อ๋อ
<laughs> ก็เลยผสมผสานลุงจริงๆสนุกสนาน
อ๋อ แล้วร้านเจ๊รุ่งนี่เปิดมากี่ปีแล้วครับ
เปิดมา30กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้ นานนะครับ
ค่ะแต่อยู่ตรงนี้13 ปี
อืมแล้วที่อยู่ร้านนี่ที่อยู่อะไรครับช่วยบอกด้วย
10164 ซานคาร์โลเอเวนิวเอลซีโต
อ๋อครับ
แคลิฟอร์เนียค่ะ
ครับ ร้านเจ๊รุ่งนี่ เป็นร้านแบบ เขาเรียกร้านค้าปลีกใช่ไหมครับ
ใช่
ร้าน grocery อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
แล้วร้านเจ๊รุ่งขายอะไรบ้างครับเนี่ย
โอ้เยอะแยะมากมายสินค้ามาจากเมืองไทยอย่างเช่น
มันอันนี้อะไรอะครับ อันนี้คือพวกเครื่องแกงใช่ไหมครับ
พวกเครื่องแกง ข้าวซอยเครื่องแกงน้ำเงี้ยว
อืม
ลาบเหนือฮังเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขายพวกเครื่องปรุงทั้งหลายนะคะ
อืม
อย่างเช่นผงปรุงลาบ
อืม ครับ
ผงลาบเหนือ
อืม
พวกผงยำผงพะโล้
อืม
รสดีทั้งหลายนะคะรสดีไก่รสดีหมูแล้วก็พวกโจ๊ก แล้วก็ดอกงิ้วอบแห้งก็สำหรับเอามาปรุงอาหารนะคะ
นี่คือส่วนใหญ่จะมีทั้งร้านอาหารมาซื้อแล้วก็คนทั่วไปก็มาซื้อด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ก็มีทั้งคนไทยชาวต่างชาตินานาชาติ
อ๋อ เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวขอไล่ไปเลยนะว่า
ใช่ค่ะ
อันนี้นะครับอันนี้ก็มีขนมขบเคี้ยว
มีขนมก๊อบแก๊บนี่นะก็จะเป็นพวกขนมมาจากบ้านเรา
อ๋อ อืม
ซึ่ง หาทานที่นี่ได้ยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือจากไทยอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
มาจากเมืองไทยอย่างเดียวเลยค่ะ
อ๋อ
เราชิปมาโดยตรง
คือเจ๊ลุงสั่งไปแล้วเขาส่งมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะบางอย่างเราก็ ชิปมาเองบางอย่างเราก็สั่งมาจาก wholesale ค่ะ
อ๋อ อืม นี่ขายอ๋อนี่มีข้าวสารด้วย
มีข้าวสารด้วยก็จะเป็นข้าวหอมมะลิมาจากบ้านเรานะคะ
ครับ
เราจะช่วยเฉพาะคนไทยเอาจากของไทยๆมาค่ะ
อ๋อ
นะคะก็จะมีหลากหลายข้าวสารมีอันนี้ก็จะเป็นพวกไรซ์เบอร์รี่
อ๋อ
ไรซ์เบอร์รี่นี่ทานดีนะคะจะเข้าไปรักษาข้างในร่างกายของเรา
ครับ อืม
ซึ่งผิดกับอันนี้ก็ดีค่ะ brown rice red rice พวกนี้ก็ดีแต่ว่าตัวนี้น่ะมันจะเข้าไป รักษาภายในของเราด้วย
อ๋อ
แล้วก็จะมีข้าวลืมผัว อะไรอย่างเงี้ย
โอ้นี่ข้าวลืมผัวคืออะไรข้าวลืมผัว
ข้าวลืมผัว
เคยได้ยินชื่อเหมือนกัน
ข้าวเหนียวลืมผัวค่ะ
อ๋อที่นี่ก็ขายเหมือนกันนะฮะอ๋อนี่อเมริกาก็ขายเหมือนกัน
ข้าวเหนียวลืมผัว ค่ะทานแล้วไม่ลืมผัวแล้วค่ะเพราะผัวออกสตังค์ให้
อ๋อ <laughs> นี่ก็มีขนม
มีข้าวพวกขนมค่ะ
อ๋อแล้วก็มีพวกน้ำดื่มอืม
ขนมแปลกๆ snack อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ แล้วนี่เจ๊รุ่งขายอะไรอีกฮะเนี่ยข้างในเนี่ย
อ๋อในนี้เหรอคะในนี้ก็จะมีปลาทูสดมาจากบ้านเรา
เนี่ยครับ อ๋อนี่อาหารสดอ๋อ
มีพวกปลาสลิดอย่างเงี้ยตัวใหญ่ๆ มีปลาทูนึ่ง
อ๋อนี่เหรอปลาทู
มี ปลา ดุกแดดเดียวปลาช่อนแดดเดียวมีพวกขนมมีชะอมนะคะ
อืม
ซึ่งมาจากบ้านเราก็จะมี ข้าวต้มมัด มีสะเดา ค่ะ
อืมอ๋อนี่อันนี้คือของ
แล้วก็มีครกหินครกดินอันนี้คือของ frozen
ของ frozen มา
คือของ frozen ค่ะ
อ๋อจากไทยเลย
จากไทยเลยค่ะ Product of Thailand แล้วก็จะมีพวกประเภทไส้กรอกอีสานไส้อั่วกุนเชียงหมูยอแหนมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อันนี้ก็ ครับ
จะมีพวกครกหินครกดิน
อ๋อ
<laughs> ครกหินครกดิน
อ๋อนี่คืออุปกรณ์ใช้ในครัวเรือน
อันนี้คืออุปกรณ์ในครัวเรือน
อันนี้ก็เป็นพวกน้ำดื่มใช่ไหมครับ
น้ำดื่มค่ะน้ำดื่มก็มาจากบ้านเรา น้ำตาลสด M150 น้ำมะพร้าว อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็จะมีพวกเครื่องแกงอันนี้จะเป็นพวก grocery นะคะมีเครื่องแกง
ครับ
นะคะมาม่ามีทุกรส
แล้วช่วงนี้เป็นไงขายดีไหมครับ
ขายดีค่ะ
โอ้ก็ยังขายดีตั้งแต่โควิดมาก็ยังยอดขาย
โอ้โควิดมานี่แรงเลย
การขายคือปกติ โอ้แรงเลยใช่ไหมฮะ
แรงเลย
คือคนยิ่งมาซื้อเพื่อว่าไปทำกับข้าวที่บ้าน
ใช่ใช่ช่วงที่เขาปิดประเทศใหม่ๆที่เขาปิดใหม่ๆนะคะช่วงนั้นแรงมากค่ะ
ครับ อืม
แต่ไม่ใช่แรงพี่คนเดียวนะ grocery ทุกแห่งก็แรงหมด
ครับ อ๋อ
เพราะเขาซื้อไปกักตุนกันไง
อ๋อใช่ใช่
เพราะว่าทุกคนจะต้อง stay home เขาก็เลยมาซื้อข้าวไปทำกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ช่วง
ส่วนใหญ่ก็ซื้อทั้งเครื่องแกงไปแล้วก็มีของ
ส่วนใหญ่จะซื้อข้าวสารเยอะมากเลย
สดไปด้วยป่ะครับ อ๋อข้าวสาร
ข้าวสาร
อ๋อใช่ใช่มันเป็นสิ่งจำเป็นอันดับแรก
ใช่เขาก็เอาไปกักตุนกัน
ครับ
ช่วงแรกๆเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่าทุกคนก็ตื่นตระหนกกันเนาะ
อืมใช่
ใหม่ๆใช่ช่วงโควิดเกิดใหม่ๆที่เขารัฐบาลสั่งให้อยู่บ้านนะคะ
ตอนช่วงโควิดใช่ไหมฮะตอนเกิดโควิดใหม่ๆอ๋อใช่ครับใช่ อ๋อนี่ก็พวกบะหมี่กึ่งสำเร็จโอ้โหนี่แทบจะครบทุกอย่างเลยนะเนี่ย
บะหมี่มาม่าสำเร็จรูป
อ๋อ
พริกป่นมาจากบ้านเรานะคะเผ็ดค่ะ
อ๋อครับ
ถ้ามาจากเมืองจีนมันจะไม่ค่อยเผ็ด
อืม
ก็มีพวกแป้งทำขนม
ครับ
แล้วก็ จะมีเนี่ยอุปกรณ์ขวดหม้อนึ่งข้าวเหนียว
อ๋อนี่ขายครบชุดเลยใช่ไหมฮะ
อะไรเงี้ย ที่ทำขนมดอกจอกอะไรอย่างเงี้ยที่ทำ
ก็คือคนมานี่นอกจากได้ของกินแล้วก็มีของอุปกรณ์ไปใช้ทีเดียวเลยครบเลย
ของ ใช่ในครัวเรือนของใช้
อืมอะไรที่ขายดีอะครับเจ๊รุ่ง
อะไรที่ขายดีเหรอ
ประเภทไหนที่ขายดี
ปลาร้า
อ๋อปลาร้าอ๋อใช่ใช่อันนี้ของโปรด
<laughs> ปลาร้าปลาร้าพี่ไม้ยังมาถึงนี่เลยนะ
ของหลายๆคน อ๋อ
แล้วก็จะมีพวกไอเดียค่ะซีอิ๊วเห็ดสมบูรณ์อย่างเงี้ย
อืม
ที่จะขายดีอะไรอย่างงี้ค่ะน้ำปลาตาช่างอะไรอย่างเงี้ยเมตาเชฟ
ครับ อืม
โอวัลตินมันก็พากันไปนะคะมันก็พากันไป
ครับ
อ่า
อืม แล้วตอนเปิดร้านมานี่ มีอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับแบบที่เราแบบ
โอ้เราไม่มีอุปสรรคเพราะเรามีความชำนาญ
อ๋อด้วยความที่เปิดมานานแล้วใช่ไหม
เปิดมานานแล้วใช่
เห็นบอกขายแล้วมีพวกร้านอาหารไทยมาส่งอาหารขายด้วยไหมครับ
โอ้มีค่ะมีเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยร้านเขาก็แย่นะคะเพราะว่าใหม่ๆนี่มันก็คนไม่ค่อยกล้าออกไปทานใช่ไหม
ครับ อาใช่ครับ
เออ ก็ร้านอาหารไทยก็จะทำอาหารมาขายที่ร้านพี่เฉพาะวันเสาร์
อ๋อ
กับอาทิตย์2 วัน
ครับ
ค่ะก็จะมีแถวบริเวณนี้แหละค่ะร้านอาหารทั้งหลายก็เป็นการ
อืม
ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ครับ
ค่ะแล้วก็ทำให้ลูกค้า เข้ามาจับจ่ายได้ ช้อยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยได้เห็นสิ่งเยอะแยะมากมายซึ่งตามร้านอาหารจะไม่มี
ครับ
เพราะว่าเขาทำเฉพาะขายที่นี่
อืม อ๋อ
อาทิตย์ละครั้งกันนะเขาก็เหนื่อยกันละพออาทิตย์ละครั้งเขาก็ตลบแล้ว
คือ เออ อ๋อคือเป็นอาหารแบบว่า พิเศษมาจากร้านปกติใช่ไหมครับ
พิเศษใช่ ใช่เขาต้องเตรียมของไงคะต้องเตรียมของเพราะที่ร้านเขาเนี่ยจะไม่มีพวกนี้
อืม แล้วนี่ขายอะไรเพิ่มเติมไหมครับเนี่ย อ๋อนี่พวก
ตรงนี้มันจะเป็น shelf สำหรับวางพวกอาหารสดนะคะเฉพาะวันเสาร์ตรงนี้ก็
อ๋อ อ๋อที่ตามร้านอาหารมาส่งกัน
ใช่ก็จะมาส่งแถวตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะเก็บออกหมดวันศุกร์เราก็จะเคลียร์ชั้นออกโล่ง
อ๋อ
ไปตั้งแต่ข้างหน้ายันข้างหลังแล้วก็ shelf นี้ทั้ง shelf เลยเพราะว่า เราจะให้เขาเอาอาหารมาวางค่ะพวกขนมสดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ค่ะ
อ๋อแล้วนี่อะไรครับขาย
ก็จะเป็นของแต่งบ้านค่ะแล้วก็พวกสำหรับเอาไปทำบุญ
อ๋อ
นะคะ นิดหน่อยไม่เยอะ เพราะเศรษฐกิจอย่างนี้คนจะไม่ค่อยซื้อของฟุ่มเฟือย
แล้วมัน ครับ ครับ อืมใช่ๆแล้วเจ๊รุ่ง plan ยังไงครับแบบว่า เราจะเอาของอะไรมาขายบ้าง เจ๊รุ่งวาง plan ยังไงครับแบบ
เราจะเอาของ
แต่แต่ละเดือนหรือว่าแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ อ๋อเราก็จะดูสินค้าตัวไหนที่มันขายดีแล้วก็เราก็จะพยายามหาสินค้าใหม่ๆ
ครับ
เราจะเลือกสรรที่สินค้าที่มีคุณภาพให้กับผู้บริโภคกันนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็เขาจะมาดูว่าเรามีอะไรใหม่ๆมั่งน่าตื่นเต้น
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคอยดูว่ามีอะไรออกใหม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะขายดีตัวไหนเราก็จะสั่งมาเหมือนเดิมแต่ถ้าตัวไหนใหม่
ครับ
เราก็จะออเดอร์เข้ามาให้ลูกค้าได้ทดลอง
อ๋อ
ค่ะ
อืมแล้วมีแบบว่าลูกค้า request ไหมครับแบบว่า บอกว่าเจ๊รุ่งเฮ้ยทำอยากให้เจ๊รุ่งขายอะไรตัวนี้บ้างตัวนั้นบ้างอะไรอย่างงี้
อ๋อมีค่ะมี
อืม
ค่ะ
แล้ว
เขา
แล้วเจ๊รุ่งก็ไปสั่งมาได้เหมือนกันเหรอครับ
ได้ค่ะเราจะถ้าเขา
อ๋อ
request มาถ้ามันได้เราก็จะสั่งมาให้
เออ อืม
นะคะไม่ใช่ว่าจะได้ทุกอย่างค่ะเพราะมันก็ขึ้นอยู่กับเพราะอเมริกาของมันเข้ายากเนาะ
อ๋อครับ เออใช่ใช่
ค่ะ
แล้วเวลาสั่งทีนี่เยอะไหมครับต้องสั่งทีเยอะๆไหมหรือว่าแบบ
ก็เยอะค่ะเราจะสั่งใหม่ๆเลยนะคะเราจะสั่งทุกอาทิตย์นะคะ
ครับ ทุกอาทิตย์
ทุกอาทิตย์เลยค่ะของจะมาทุกอาทิตย์นะคะมาประมาณ
อืม
อาทิตย์หนึ่งเนี่ยมา4 วัน
ครับ
นะคะมาทีละเยอะเลยค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยจะไม่ค้างสต็อกค่ะ
ครับอืมแล้วของนี่ส่วนใหญ่เป็นอะไรอะที่เจ๊รุ่งสั่ง มาตลอดเนี่ยส่วนใหญ่เลย
ส่วนใหญ่ก็จะมีพวกข้าวที่สั่งมาเรื่อยๆเลยนะคะขนมกินเล่น
อ๋อข้าวสารอย่างงี้ใช่ไหมครับข้าวสาร
ค่ะ พวก snack พวกเครื่องแกงพวกเครื่องปรุง
อืม อ๋อ
อะไรอย่างนี้ที่เราไม่ขาดนะคะขาดไม่ได้ค่ะ
อืม
ต้องสั่งมาเรื่อยๆ
แล้วตอนที่ พอโควิดนี่ เป็นไงบ้างครับลูกค้าแบบว่า เขาเข้ามาซื้อของเจ๊รุ่งนี่มีความยากลำบากหรือว่า
อ๋อ ก็ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยนะคะเราก็จะเปิดให้เข้าปกติ
ครับ
ถ้าเป็นวันเสาร์เนี่ย
ครับ
เราก็จะ limit ให้เข้า5 คน นะคะ แต่ทุกคนต้องสวมหน้ากากนะคะ
อ๋อ ครับ
เราก็จะมี เนี่ยเจลสำหรับล้างมือตั้งไว้นะคะ
อ๋อ
แล้วก็เราจะกั้นหน้าประตูค่ะ วันเสาร์เราจะกั้นหน้าประตู
อ๋อ อันนี้คืออันนี้วันปกติเจ๊ไม่ได้กั้น
วัน ไม่ได้กั้นเพราะวันปกตินี่ก็มาได้เรื่อยๆนะคะแต่ถ้าวันเสาร์มันเยอะมากไง
อ๋อ ครับ โอ
ลายมันจะยาวไปถึงสี่แยกไฟแดง
้ โอ้โฮตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงนู่นเลยเหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเราจะมีคนยืนกั้นประตูอยู่หน้าบ้านคอยเช็ดตะกร้าให้
อ๋อต่อคิว อา ครับ
นะคะคอยที่จะเช็ดตะกร้าแล้วส่งให้แล้วเราจะให้เข้าทีละ5
ครับ
คน
อ๋อให้เขาเข้าซื้อแล้วก็จ่ายเสร็จ
ใช่จ่ายเสร็จแล้วออกไปค่ะ
ออกไป แล้วก็อีก5คนเข้ามาอย่างงี้
ค่ะไม่ได้มีการเมาส์ค่ะเมาส์ไม่ได้ <chuckles> วินาทีนี้
อื ม อ๋อ
<chuckles>
แล้วส่วนใหญ่เขามาซื้ออะไรกันน่ะซื้อแต่พวกอาหารที่
อ๋อมัน
ร้านอาหารไทยมาส่งขายอย่างงี้เหรอครับ
ค่ะก็เป็นพวกขนมซึ่งมันหายากไงใช่ไหมแล้วมันก็ไม่ค่อยหากินยากอะเพราะว่า
อ๋อ
เขาจะทำเฉพาะที่นี่ไงก็จะเป็นพวกอาหารโอ้ขนมก็จะมีทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดข้นุนลูกชุบขนมข้าวต้มมัดถั่วแปบโอ้เยอะแยะมากมายทำสดค่ะ
ขนมขนมอะไรบ้างอะครับ โอ อ๋อนี่คือทำสดทำสดมาเลยคนก็เลยแบบอยากมากินใช่ไหมครับ
ใช่ ก็กับข้าวก็สดเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วกับข้าวกับข้าวนี่พอจะบอกได้ไหมมีอะไรบ้างอะครับ
หลากหลายหลากหลาย โอ้กับข้าวก็จะมีข้าวมันไก่ผัดเผ็ดปลาดุกเย็นตาโฟ้
โอ
คั่วกลิ้ง หมูกรอบมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม ที่มานี่คือของส่งมาทางเรือใช่ไหมครับ
ก็ใช่ค่ะมีทั้งทางเครื่องบินและทางเรือ
อาแล้วของที่ส่งมาบางทีมันมีเสียหายบ้างไหมครับ
ของที่ส่งมาบางทีมีเสียหายก็มีนะบางอย่างถ้าเขาแพ็คไม่ดีมันก็จะเสียหาย
อา อ๋อ อาแล้วเจ๊ทำไงอะ
ก็ทำ <chuckles> ทำไงเหรอ
ส่งคืนเหรอครับหรือว่า
ส่งโอ้ยส่งคืนก็ยิ่งไอ้นั่นใหญ่เลย
ไม่ได้ อ๋อ
ก็เราก็จะค่อยๆเลือกเอาอะค่ะ
อ๋อ
เลือกเอาอันที่คัดเลือกขึ้นมา
อื แล้วก็โทรไปบอกเขาอย่างงี้เหรอว่าเฮ้ย
ใช่ค่ะว่า you แพ็คไม่ดีนะของมันเสียหายเคลมคืนอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อเคลมคืนแล้วเขาจะส่งของกลับมาใหม่อย่างงี้เหรอ
อา ใช่พอล็อตต่อไปเราก็เขาก็จะส่งของใหม่ให้เรา
อืมส่วนใหญ่เป็นอาหารประเภทไหนที่แบบที่เจ๊เจอบ่อย
อืมก็เป็นประเภทไหนเหรอก็กระป๋องมั่งบุมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอ๋อพวกอาหารกระป๋องอืม
ก็เข้ามา 2วันแล้วตั้งแต่วันจันทร์ก็เข้าเมื่อวานก็เข้า
ก็จริงนะ บางทีมันเกิดจากการ แพ็กโยน
โยนค่ะ
นี่วันนี้หยุด
ใช่ไหม
ใช่
พรุ่งนี้เข้าอีก
อืม
วันศุกร์อาจจะไม่เข้านะเพราะว่าวันศุกร์มันมีบริษัทจัดการวัน
เพราะถ้าเป็นไอ้พวกข้าวสารอะไรนี่มันก็มีปัญหา ของเจ๊นี่คือ ส่งมาทางเรืออย่างเดียวครับมีทางเครื่องบินไหมครับ
ครับ อาทิตย์นี้สามเจ้าอ่ะอย่างน้อยอ่ะเขา
มีค่ะมีทางเครื่องบินด้วย
ทางเครื่องบินนี่เป็นพวกอะไรครับ
เข้ามาแล้วสองเจ้า
ส่ง DHL อาหารจะเป็นพวกอาหารที่อายุสั้น
อาทิตย์นี้ DHL ไม่เข้า
อ๋อ
อาทิตย์นี้ไม่เข้าเพราะว่าผู้ส่งไม่อยู่ใช่
ค่ะ Thank you
พวกเครื่องแกงงี้ใช่ไหม
ไม่อะค่ะเครื่องแกงบางชนิดค่ะบางชนิดที่เก็บไม่ได้นานเราก็จะส่งทางเครื่องบินมา
อืม ครับเจ๊รุ่งทำไมถึงมาทำร้าน Grocery อะครับ อันนี้เขาเรียก Grocery นะ
ใช่ Grocery เป็นร้านสะดวกซื้อ
อ๋อสะดวกซื้อ
ค่ะ
ทำไมตอนนั้นย้อนไปได้ไหมครับว่าตอนนั้นทำไมถึงคิดมาทำ
ก็ ไม่รู้เรื่องมันพาไป
ร้าน Grocery อ๋อ มัน30 ปีแล้วใช่ไหม
เมื่อ 30ปีที่แล้วค่ะมันโอ้โฮสมัยก่อนนี่ไม่มี ของขายแบบของไทยๆเลยค่ะ
อ๋อครับ
อืม ก็หายากนะคะ
ตอนนั้นเจ๊รุ่งเริ่มขายอะไรครับ เริ่มต้นขายพอจะจำได้ไหมครับ
ก็เริ่มต้นขายแบบนี้แหละค่ะแต่ว่ามันจะหายากกว่านี้เพราะว่า
อ๋อแบบนี้เลย อ๋อ
เมื่อ30ปีที่แล้วเนี่ยพวกเครื่องกงเครื่องแกงอะไรพวกเนี้ยมันแถวนี้จะไม่มีเลยเพราะมันจะไม่มีร้านจีนไม่มีพวกตลาดจีนเลย
ครับ อ๋อ อา
ซึ่งตลาดจีนเขาจะมีแต่ของจีนไง
อ๋อใช่ๆอ๋อส่วนใหญ่คนก็จะไปซื้อที่ตลาดจีนกัน
อา ใช่แต่ว่ามันจะหาของไทยยากไงคะแต่เราก็พยายามเอาของไทยมาให้คนไทยได้
ใช่ไหมครับ อาๆใช่ครับ อืม
ได้บริโภคกัน
ครับ
ค่ะ
อืม แล้วตอนนั้นนี่ตอนที่ทำตอนนั้นนี่ รู้สึกเป็นไงบ้างครับมี คนเข้ามาซื้อเราเยอะไหม
เยอะค่ะเยอะอยู่เยอะอยู่ค่ะก็มีคนไทยไกลบ้านสมัยก่อนไม่มีอินเทอร์เน็ตอะค่ะใช่ไหมมันยากมากเลยส่วนใหญ่แล้วก็คนไทยเขาก็จะมาขอ
อ๋อ เออใช่ครับใช่
ความรู้เกี่ยวกับบ้านเมืองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
หรือว่า
ครับ
มาปรึกษานั่นนี่โน่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะให้ความรู้เขาไป
ครับ
นะคะ มัน
ร้านครับ
ค่ะ
อะไรนะครับ
อ๋อ
<laughs>
<chuckles> มันถึงได้ มาถึงทุกวันนี้ไงคะ
อ๋อครับร้านเจ๊รุ่งนี่คือ
อืม
มีแต่คนไทยมาซื้อเหรอหรือมีชาวต่างชาติ
มีชาวต่างชาติมีนานาชาติเลยค่ะมีนานาชาติไม่ใช่เฉพาะคนไทย
อ๋อ คือประเทศเพื่อนบ้านเราก็มาเหมือนกัน
ประเทศเพื่อนบ้านเราก็มาค่ะลาวเวียดนาม
ครับ
เขมร
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฝรั่งก็มาค่ะ เขาก็ดีใจนะคะที่เขาได้มาเจอ
อ๋อ อา
ร้านไทย
อ๋อ แล้วคนพูดถึงคนอเมริกันนี่ส่วนใหญ่มาร้านเจ๊รุ่งเขาซื้ออะไรกัน
ส่วนใหญ่คนอเมริกันก็จะมาซื้อพวกเครื่องปรุงค่ะ
อ๋อเครื่องปรุงพวกเครื่องแกงเนี่ย
อย่างพวกเครื่องแกงพวก ที่เขาซื้อกันก็จะมีพวกแกงแดงแกงเขียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
พวกต้มยำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวกingredient ที่เราสามารถแนะนำเขาได้
ครับ
บางทีเขาจะไม่ทราบไง
อืม
ใช่ไหมเขาก็จะมาถามอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแนะนำเขาไป
อ๋อ ครับ อ๋อฝรั่งนี่ก็ นั่นหมายความฝรั่งนี่ก็ เอาเครื่องปรุงเราไปทำกับข้าวเองด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะทำกับข้าวเองเขาก็ชอบอาหารไทยค่ะบางคนเขาก็เคยไปเมืองไทยมาก่อน
อ๋อเขาก็ อ๋อ อ๋อใช่ใช่
แล้วเขาก็ชอบเมืองไทย
อา อ๋อ
นะคะแล้วเขาก็อยากจะทำอาหารไทยเขาก็เปิดดูในยูทูบ
ครับ
แต่มันก็จะไม่เหมือนเท่าไหร่เขาก็จะมาหาซื้อซึ่งบางอย่างมันต้องมีการเปลี่ยนแปลง
อา อืม
ingredient บางตัวนะคะซึ่งเมืองไทยมีแต่ทางนี้ไม่มี
ครับครับ อ๋อ
เราก็จะบอกเขาว่าอยู่ใช้ตัวนี้แทนนะนั่นนี่โน่นอะไรก็ว่าไป
อ๋อก็คือเจ๊รุ่งแนะนำไปด้วยแนะนำไปด้วยในตัวด้วย
ใช่แนะนำไปด้วยใช่ <chuckles>
<chuckles> ก็จริงนะบางทีในยูทูบมันเขาอาจจะบอกกระบวนการของเราไม่หมดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ บางตัวมันก็หาไม่ได้ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็จะบอกเขาว่าอยู่ต้องใช้ตัวนี้แทนตัวนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่ได้มีทุกอย่างที่นี่เหมือนเมืองไทย
อืม อ๋อ ครับ ครับ อืมแล้วเจ๊รุ่งเคยแบบเจอปัญหาไหมแบบว่า ของเราสั่งไปแล้วเอาเข้าไม่ได้อย่างเงี้ย เคยเจอบ้างไหมครับ
ก็มีค่ะมี
เป็นมันเกิดจากอะไรอะ
อะฮะ ก็บางทีเรา ship มามันก็แล้วแต่นะคะเราสั่งของเข้ามาใช่ไหม
อะฮะ ครับ
บางทีก็ custom เขาก็โฮ
อ๋อ
เขาต้องเปิดตรวจอะไรอย่างเงี้ยว่าในสินค้าที่เราแจ้งมานั้นมีอะไรบ้างเขาก็จะโฮไว้ก่อนแล้วเขาก็จะเปิดตรวจ
อา ครับ อืม เป็นร้านอะไรนะที่เจ๊รุ่งพูด
เป็นร้าน Grocery สะดวกซื้อ
เออสะดวกซื้อ ก็แทบจะมีอยู่ร้านเดียวเลยเปล่าครับในละแวกนี้
ตอนนี้ตอนนี้มีร้านเดียวค่ะ
ร้านเดียวใช่ไหมครับเท่าที่ทราบมา นี่ทั้ง Bay Area นี่คือ ทุกคนรู้จักเจ๊รุ่งอยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อมันก็น่าจะอย่างนั้นเนาะ <laughs>
<laughs> ดังที่สุดแล้วมั้งนะเนี่ยเพราะว่าผมได้ยินมาตลอด
อืม
แล้วส่วนใหญ่ส่วนคนไทยส่วนใหญ่จะ มานี่จะมาที่ร้านเจ๊รุ่งประจำเลย นะมาหาของเพราะว่า ของส่วนใหญ่หาที่อื่นไม่ได้จะมาหาเจ๊รุ่งตลอดแล้วส่วนใหญ่นี่จะเป็นกลุ่มลูกค้านี่จะเป็นแบบ วัย วัยไหนบ้างฮะส่วนใหญ่
โอ้ ก็มีทุกวัยแหละค่ะก็
อ๋อ
อย่างเช่นเด็กมาเรียนหนังสือที่นี่อะไรอย่างเงี้ยคนไทยที่อยู่ที่นี่นานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆที่ทำงานตามร้านอาหาร
ครับ ครับ อ๋อ อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็มาหาขนมไทยทานกันเนาะ
ครับ
หาของแปลก
อา แล้วเจ๊รุ่งทำร้านสะดวกซื้อนี่ ถือว่าสำหรับเรานี่ถือว่ายากไหมครับ
สำหรับเรานี่ใหม่ๆก็ยากอยู่ค่ะกว่าจะมาเพราะว่าเราจะต้อง
อืม
ทดลองไงคะนั่นนี่โน่นไปเรื่อยเปื่อยจนเข้าที่อะค่ะ
ครับ อ๋อ ทดลองหมายถึงว่าเราจะเอาสินค้าอะไรมาลอง
ใช่ๆตัวไหนบ้างอะไรเงี้ยเราก็ไม่ทราบอะใหม่ๆเราก็ไม่ทราบว่าตัวไหนมันจะขายดีหรือไม่ดีตัวไหนมันจะเดินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องใหม่ๆก็ต้องทดลองกันน่ะค่ะ
อืมแล้วตอนนั้นท้อไหมครับเกิดความท้อ
โอ้ไม่ท้อค่ะ
โอ้เยี่ยมมาก
ค่ะ
สู้มาตลอดเลย
ไม่ท้อเพราะว่าเราก็ได้คนไทยที่มาไกลบ้านอะเนาะ
ครับ
เขาก็ต้องการหาอะไรแปลกใหม่ของกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีเขาก็มาคุยเรื่องนั้นนี่โน่น
ใช่ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
สารทุกข์สุขดิบกันว่าเป็นยังไงบ้าง
อาใช่
ร้านเจ๊รุ่งนี่คือขายแค่ พวกเครื่องแกงเครื่องปรุงอาหารสดแล้วก็ ไม่ได้ขายพวกไอ้พวกอะไรนะพวก แบบหนังพวก
โอ้ยมันสมัยก่อนมีเยอะค่ะสมัยก่อนมีหนังมีละครให้เช่า
เห็น คนนิยม ดูละครไทยใช่ไหมสมัยก่อน
ใช่ๆดูละครไทยเป็นเทปวิดีโอแต่แล้วจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นซีดีดีวีดีนะคะคนก็ยังมาเอาอยู่นะคะ
เออ ครับอืม ครับ
พอตอนหลังเนี่ย พออินเทอร์เน็ตมันเข้ามาใช่ไหม
อ๋อครับ
ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้มันก็จะลบเลือนหายไป
ๆอืม
บ้านเราก็เป็นเหมือนกันไม่ใช่เป็นเฉพาะที่นี่ทุกแห่ง
อ๋อใช่
เพราะว่าคนมาอยู่ที่นี่มันก็เหงาเนาะ ให้ดูแต่ทีวีฝรั่งฝรั่งมันก็ไม่มีอะไรมันก็คิดถึงบ้านอะเนาะ
ใช่ครับใช่ อืม ใช่
ก็อยากจะมาดูละครบ้านเราบ้าง
อืม
เพลงฟังเพลงบ้างอะไรอย่างเงี้ย ติดตามข่าวสารบ้านเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แล้วมีหนังสืออะไรจากไทยมาบ้างไหมครับพวกวารสาร
มีค่ะสมัยก่อนมี
อ๋อมีใช่ไหม
ค่ะมีนิตยสารคู่สร้างคู่สม
อ๋อ
ดาราภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ๆอ๋อใช่
แต่ตอนนี้เขาปิดตัวกันไปหมดแล้ว
เพราะมันเป็นแบบโลกออนไลน์กันหมดแล้ว
ใช่กลายเป็นโลกออนไลน์ทุกอย่างก็ปิดตัวกันลงไป
เออ
สกุลไทยอย่างเงี้ย
ครับ
สกุลไทยนี่ยาวนะยาวมากเลยนะแล้วก็มีแต่คนเก่าคนแก่จะอ่านกันเยอะเขาก็ปิดตัวลงไป
อ๋อใช่ๆ
ก็บรรดาแฟนๆคู่สร้างคู่สมสกุลไทยดาราภาพยนตร์อะไรอะไรพวกเนี้ยนะคะ
ครับ ครับ
เขาก็ แบบเสียดายอะเพราะว่ามีแต่คน รุ่นเก่าๆอะค่ะที่เขาอ่านกันอะไรอย่างเงี้ยติดตามกันมาตลอด
อ๋อใช่ ใช่ครับซึ่งมีความเห็นว่า โควิดมีผลกระทบกับธุรกิจ
ค่ะ
อะไรเงี้ย
ก็มีนะคะมีผลกระทบกับธุรกิจทั่วๆไปเลยเยอะเยอะ
ครับ แล้วของเจ๊รุ่งอะครับ
ของเจ๊รุ่งนี่ไม่อะค่ะ
ไอ้เรื่องการ เราออร์เดอร์ไปสั่งของไปนี่
อ๋อ
เวลาของมานี่จะมี
โอเคไม่มีปัญหาปกติปกติค่ะ
ไม่มีปัญหาอืม
ปกติ
แล้วคิดว่าจะมีผลกระทบกับ พวกเราไปอีกนานแค่ไหนครับตามความคิดของเจ๊รุ่ง
คิดว่าน่าจะเป็นปีหน้านะคะ ปีหน้า
อืม
ถ้าตราบใดที่วัคซีนมันยังไม่ออกมา
ครับ
แต่ถ้าเขาค้นพบเจอ
ครับ
ทุกอย่างมันก็จะโอเคขึ้นแต่มันก็จะค่อยๆผ่านไปแล้วล่ะค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจากสี
ครับ
purple เนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนเป็น red ละแถวช่วงนี้นะคะแถวที่เราอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะก็มันคงดีขึ้นถ้าทุกคนระวังนะคะหมายความว่าระวังตัวเอง
อ่า ครับ
เว้นระยะห่างอย่างที่รัฐบาลก็พูดอะค่ะ
ครับ
นะคะสวมหน้ากากล้างมืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเรารักษาความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะคะระวังซึ่งกันและกันมันก็คงดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม งั้นสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณเจรุ่งนะครับที่มาพูดคุยในรายการคุยกับBOSSครับขอขอบคุณเจรุ่งมากครับ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะสวัสดีค่ะ
เจรุ่งครับขอสามคำครับ
คำ
สำหรับเจ้าของร้านครับเจรุ่งจะพูดว่าอะไรครับสามคำครับ
สามคำ
ครับผม
อะไรดีเนาะ
<laughs> เอาเลยครับ
เออ
เจรุ่งพูดว่า
อ่ะรุ่งจริงๆ
โอเคครับผมชื่อร้านพอดีแล้วเยี่ยมครับสวัสดีครับผมจาก YouTube Channel NinINLOVE ฝากทุกคนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการคุยกับBOSSครับ วันนี้เรามาที่ร้าน
รุ่งจริงๆ